ปล่อยแล้วพี่น้องเรือไฟ ปล่อยอีกแล้ว มอแล้วเด้พี่น้องอีก สิบเมตรกับวิทย์แล้วแต่ว่ามันไปบ่ได้ อีกสิบเมตรก็ฮอดริมโขงแล้วครับ
ข้างหลังกระถอยบ่ได้คือถอยแล้วใดเด้
ลงทะเลเลยลงน้ำโขงเลย
เขาว่าได้แล้วถ้าออกก็ออกว่าได้อยู่นี่
ลงมาน้ำโขงเลย ไม่คนไฟก็ได้
ยางริมโขงเลยเนาะ
เอ้ยริมน้ำโขงไปยืนจักหน่อยแล้วจะออกมาก็ได้หรอก
กันไปฮอดมองมันมันอากาศปลอดโปร่งมันไข่อยู่เลย
อ่า
ตำ
บอกคนแน่
ตำ ตำรวจกับบริการว่าได้ตำรวจก็สิตายเพราะตำรวจละ
เพราะมันอยู่ในริมน่ะจะขยายไป
โอ้ยโคตรเหลียเนาะ
เนาะ
ตายตาย
เพราะมันอยู่ในริมมันน่ะขยายไป
เพิ่งช่วงนี้คนกำลังมาเด้
ขยายไปคนอยู่ทางท้ายท้าย อย่าเพิ่งขยับ
ย่างจนขาลอยเลย
เขาจะขึ้นเข้ามา
ทั้งสิเข้าทั้งสิไปทั้งสิมา
คนเข้าอย่าเพิ่งเข้าเลยคนออกไปก่อนเนาะ
ต้องต้องให้เดินทางเดียวคือรถน่ะเนาะ แม่นบ่ เดินทางเดียว โอ้ มาปวดมาเลียแต่คน คนลักล้านพี่น้องเลย ตายตายตาย พากันไปใส่กระดอกกระเดียด โอ้ย ก็ได้ทั้งสิไปทั้งสิมา ไปยังได้แล้วรถคันนี้วัน เลยไปได้รถคันนี้ หาหมองออก หาหมองยืนกันบัดนี้ พี่น้องเอ้ย รถก็พ่อรถบัดนี้ โอ้ออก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 ก่อนออกก่อน ใจสิขาด
พ่ออยู่นู่น
โอ้ ไหนพวกเรือไฟก็ได้ มันก็เห็น ฮอดแล้วพี่น้องริมโขง โอ้ตัวจะออกมาได้ ตายตายตาย
ย้อนไปทางไหนจอดจอดแถวนี้ครับจอดอ๋อผู้นำ
อันนั้นเป็นกระทงครับ น่าจะเป็นกระทง
ต้นยางของผม โอ้ยในทางลงอ่ะเธอ
เอ้ยคนไหมมาโพดสิ เรือไฟบ่ทันได้ปล่อยอยู่พี่น้อง
มาเร็วๆ
โอ้ยอยู่ไกล เห็นแต่คน มาแล้วมาแล้ว พี่น้องเห็นบ่ มาแล้วมาแล้วเรือไฟ โอ้ยอยู่ไกลพุ่นพี่น้องเรือไฟซูมได้แค่นี้ คนหลายคักหลายแน่คนจะเป็น ล้านๆครับ จักมาแต่ไสแน่ กำลังมาครับเรือไฟของอำเภอใดบุ โอ้ลำหนึ่งพี่น้อง คนปล่อยไปแล้ว มันอยู่ไกลครับซูมบ่ได้ กล้องก็ซูมได้ซ้ำนี้ อันนี้จะเป็นกระทงสายครับเขาเจ้าปล่อย กระทงสาย
สีฟ้าน่ะ
โอ้ยคนอัตตาหน้าลาดเนาะ โคตรเรือเนาะคนมา
ครับงานพระธาตุพนมก็จักไผแล้วเนาะ
เออ
งานพระธาตุก็หลายอยู่ได้
งานธาตุเพิ่นไหลเรือไฟน้ำอยู่บ่ได้ไหลมัน
บ่ได้ไหล
เรือไฟโบราณว่าคันแม่นย่านแต่ฝนตกนั่นล่ะมืดมืด
ตกแล้วไฟ
บ่วังวังข้าวแรงแหมมืดอื้อคือคือมา โอ้ยกันฝนตกนี่ไหลบ่ได้เด้เนาะ
บ่ได้เลย
แต่เกียงจุดบ่ได้
คนก็สิแตกหนีหมดแล้ว
เออ โอ้ยกระทงสายก็คัก เอาบรรยากาศอยู่ริมโขงให้พี่น้องเบิ่งครับผม โอ้ พากันกลับยามนี้สิไปได้บ่ล่ะ บ้านในซ่าได้คนพุ่นน่ะ
โอ้ย
ห้าทุ่มหกทุ่มพุ่น
คนกำไหลเข้ามาอยู่ก็มี
เออ อันช่วงนี้แห้งหลายลังเข้ามา
ปีก่อนนั่น เข้ามา ได้เบิ่งเรือลำเดียวน่ะ
เจ้
เพื่อสิเข้ามาได้โอ้ยพอแห้ง
<laughs>
รถติดอยู่แต่หนองญาติ
ปีนี้ใครเขาเจ้าบ่ให้รถเข้ามา
เออ
รถกันไว้เลยมีแต่คนเขา
เออ
แต่ว่าให้แต่มอเตอร์ไซค์เขานะ รถใหญ่เขาบ่ได้ มาแล้วมาแล้วอำเภอใดน้อนี่
อันนั้นผสมน้ำมันไม่ได้เลย
มาแล้วพี่น้อง มาแล้วมาแล้วเรือไฟ เบิ่งใกล้ๆตัวเป็นๆเลยพี่น้อง
มาซ่าแล้ว
ของอำเภอใดน้อนี่เนาะ โอ้ยพี่น้องมีแมวมีแมวมาแล้ว
เออ
น้ำโขงก็ยังไหลอยู่ได้หน่อยเนาะ
ยังหลายอยู่
ท่วมขึ้นมาฮอดพี่อยู่บ่ปีนี้
สิอยู่ระระดับอัน
โอ้หม่องทางหม่องลาวนั่นติ
ลาวนั่นแหละ ยังเหลือเม็ดหนึงเขาว่า
แต่บ่ นครพนมบ่เคยท่วมดอกเนาะ
อืมบ่เคยท่วมดอกท่วมก็แถวพุ่นละอยู่สงครามพุ่นน่ะ
หนองคายหนักกับบึงกาฬ
เออหนักอยู่
หนองคายไล่ไปแต่พี่อำเภอสังคมลงไป
อืมมันต่ำกว่าเด้เนาะ
สังคม
มันสิต่ำกว่าทางนคร
สังคมศรีเชียงใหม่ท่าบ่อ โพนวิสัยหนักกว่าหมู่
เออ
มันเป็นแอ่งกระทะ
แม่นนั่นแหละ อันนี้เหลืออยู่ประมาณเม็ดนี่ละ
อืม
สิบเอ็ดเมตรก็ว่า
โอ้มาแล้วบัดนี้เรือไฟเห็นแล้วบัด เห็นแล้วพี่น้องตัวเป็นๆเลยบัดนี้
เออนาทม
โอ้ยหน้าท่วมบ่นี่
ท่าอุเทน
ของหน้าท่วมบ่ครับ
เออท่าอุเทนท่าอุเทน
โอ้ท่าอุเทน โอ้ยมางามคักแต่พี่น้องเอ้ย ท่าอุเทน ปีกายมันอำเภอใดบ่ได้ ได้แชมป์
จ้างว่าปีแล้วปีที่ผ่านมา
ธาตุพนมบ่บ่แม่น โอ้ยงามพี่น้องงาม เบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ยเรือไฟ มาแล้วมาแล้ว อำเภอท่าอุเทนตัวนี้ นะครับเรือไฟของท่าอุเทน
ถ่ายวิดีโอเหรอไม่ถ่ายรูป
กล้องซูมได้ซ้ำนี่พี่น้อง อืม เบิ่งนำกัน
ไผบ่มาน่ะมันดีแล้วเบิ่งอยู่บ้านเด้อเราอะ
อ่ะ <laughs> เบิ่งในเต็นนั่นเอาติ เบิ่งในโทรทัศน์เอา
โอ้ย
เบิ่งนำในเขารายการท่าไทยทอดสดก็มีนะ
ไปทงสิโรงพยาบาลน่ะกลับโลดแล้วว่ะเขามาบ่ได้ดอก
อยากเห็นใกล้ๆสดๆนี่ล่ะก็สิมา <laughs> ผู้ใดก็ได้
แม่นนั่นแหล้ว
โอ้ยงามครับพี่น้อง ของอำเภอท่าอุเทนครับ ยืนอยู่นี่ละไปกับว่าได้ละ
โอ้ยสิกิ่งไปทางใดเด้
เออบางบางได้ก็สิพ่อพันกันละ โอ้ย
ตัวนั้นแหละมันจุดโชว์ตัวซี่ตัวนั้นเนาะ
งามอีหลี งามอีหลีพี่น้อง งามแท้งามว่า
ใส่ตะเกียงนี่จักสิจักดวงเลยเนาะนี่
โอ้ยเป็น
มันมึนพุ่นแหละ
มึนๆแหละครับ เรือไฟโบราณนี่เพิ่นบ่ได้ใช้ไฟฟ้าแม่นบ่ ใช้ตะเกียง
ใส่ตะเกียง
ตะเกียงไอ้ใช้น้ำมันก๊าซบ่
น้ำมันโซล่านี่แหละน้ำมันก๊าซมัน
โซโซล่าเนาะ ไปสมัยตะกี้ใช้แต่น้ำมันก๊าซเด้เนาะ
เออ
โอ้ยงามแฮงพี่น้อง ของอำเภอท่าอุเทนครับ เนี่ยพี่น้อง เบิ่งความงามของเรือไฟโบราณครับ อำเภอท่าอุเทน